สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สมาชิกที่รักทุกท่านนะคะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอน ทางช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยในศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะคะ จัดการแข่งขันที่สนามมวยราชดำเนินค่ะ มวยเริ่มแข่งขันเวลา 18 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางทีวีช่อง True 24 และแอปพลิเคชันพลายทีวีนะคะ มวยจัดการแข่งขันทั้งหมด 9 คู่ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันจะหยิบยกเอาคู่มวยที่โดดเด่นน่าเล่นน่าลุ้น มาฝากสมาชิก FC ทุกท่านจำนวน 4 คู่นะคะ นั่นก็คือคู่ที่ 4 คู่ที่ 7 คู่ที่ 8 และคู่ที่ 9 นะคะ นอกจากนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยสด VIP ด้วยนะคะ ได้แนวทางทีเด็ดไปทำกำไรกันแบบเน้นๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะ ย้ำนะคะ @mm98 ค่ะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ และก็ต้องขอเรียนแจ้งสมาชิกนะคะว่า อันนี้เป็นการออกทัศนวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้าค่ะ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมของผู้จัดนะคะ เรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะว่านักชกทั้งหมด 4 คู่ที่จะนำมาฝากสมาชิก FC ทุกท่านในวันนี้ มีใครชกกับใครบ้าง มวยคู่ที่ 4 ของรายการนะคะ ซึ่งจะทำการชกเป็นคู่เอกในช่วงแรกนั่นเองนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ นิโรธจิตอาสาบางแก้วนะคะ พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดพัทลุง ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตอาสาบางแก้วพัทลุงนะคะ แต่มาเก็บตัวที่ทำน้ำหนักที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ค่ะ นักชกวัย 21 ปีนะคะ สูง 167 เซนติเมตร ชกมวยมา100กว่าไฟต์ค่ะ น้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลนะคะ 3 ไฟต์หลัง ชนะคะแนน 1 อำนาจอึ่งอุบลเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่รังสิตนะคะ วันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่รังสิตนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้คะแนนชายโทนวออุรชา เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ เด่นผาด่างแดงรสดีค่ะ พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงค่ะ วัย 17 ปีนะคะ สูง 175 เซนติเมตร ชกมวยมา 80 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลนะคะ 3 ไฟต์หลังชนะคะแนนชรันดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่รังสิตนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเพชรกาก้าระนองมวยไทยเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ราชดำเนินค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์นะคะและล่าสุดนะคะแพ้คะแนน1อำนาจอึ่งอุบลเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินค่ะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์นะคะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 1 กันนะคะนิโรธมวยขวาเข่าในบูดุดันแข้งขวาสาดโต้แรงมีลูกขวางหน้าอาวุธหลากหลายนะคะในขณะที่เจ้าเด่นผาด่างมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันเหมือนกันนะคะคู่นี้ต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์ค่ะโดยเจ้านิโรธนะคะชกที่พิกัด 120 เด่นผาด่าง 121 ต่อทั้งน้ำหนักและรูปร่างเลยนะคะทางเด่นผาด่างได้เปรียบรูปร่างสูงกว่าแต่ทว่ากระดูกมวยอยู่ทางเจ้านิโรธนะคะแต่ด้วยเวทมองว่าน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญไฟนี้ของเจ้านิโรธนะคะเพราะปกติเนี่ยชกอยู่ที่พิกัด 122 ไฟนี้บีบลงมา 2 ปอนด์เพื่อเจอรุ่นน้องอย่างเจ้าเด่นผาด่างซึ่งวันนี้ได้ชกในพิกัด 121 ถึงเป็นน้ำหนักสบายนะคะคู่นี้นะคะอาวุธมวยคล้ายกันวัดกันที่เวทน่าจะเป็นตัวแปรนะคะบวกความสูงใหญ่ของเจ้าเด่นผาด่างน่าจะมีโอกาสขึ้นชั้นทาบรัศมีแซงรุ่นพี่ได้ คู่นี้นะคะในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่1ของรายการนะคะเด่นผาด่างแดงรถดีจะชนะเจ้านิโรธจิตอาสาบางแก้วค่ะไปว่ากันที่คู่ที่7ของรายการต่อเลยนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเพชรส่องแสง JP Power พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดมหาสารคามค่ะซ้อมอยู่ที่บางเทามวยไทยภูเก็ตนะคะนักชกวัย 20 ปีค่ะสูง 169 เซนติเมตรนะคะชกมวยมา100กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลค่ะ3ไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนธีรพงษ์ดาบทิศบางรักเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่สนามมวยราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ค่ะชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะแพ้คะแนนลูกกรอกเพชรพอหลักบุญ เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ราชดำเนินนะคะวันนั้นชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์ค่ะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะเพชรนิพนธ์เพชร 40,000 ค่ะพิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์นะคะนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร 40,000 วัย 20 ปีสูง 168 เซนติเมตรชกมวยมา 50 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลนะคะ 3 ไฟต์หลังค่ะ ชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่สุราษฎร์ค่ะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์นะชนะคะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ค่ะแพ้คะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ช่อง7สีชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์นะคะ และล่าสุดค่ะแพ้คะแนนบัลลังก์เงินอยุทธชัยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่อ้อมน้อยนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ค่ะเรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 7 กันนะคะเพชรส่องแสงมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางคาวงในปล้ำตีแรงบูดุดันนะคะในขณะที่เจ้าเพชรนิพนธ์มวยขวาเข่าในล้วนๆเลยนะคะเปิดเกมสาดแข้งต่อยท้องล็อกรัดตีมวยคู่นี้นะคะวันนี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์นะความได้เปรียบเวทอยู่ทางเจ้าเพชรส่องแสงนะคะได้เปรียบประสบการณ์กระดูกการผ่านเบอร์มวยฝีมือจัดจ้านต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะคะเพชรนิพนธ์มวยเข่าต้องลุ้นปลายๆและใน3ไฟหลังพ่ายมารวดไฟนี้ถ้าอยากแจ้งเกิดต้องเดินติดในต้องบดให้ทางฝั่งเจ้าเพชรส่องแสงยุบให้ได้เท่านั้นนะคะตัวนี้ดังนั้นนะคะมองว่าสมองมวยความพริ้วฝีมือต้นๆเพชรส่องแสงจะต้องขึ้นนำไปก่อนแน่นอนนะคะและน่าจะผ่านได้ไม่ยากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพชรนี้พูดง่ายว่าเหมาะที่จะเล่นซื้อขายสำหรับคู่นี้เข้าไปก่อนที่เพชรส่องแสงจากนั้นค่อยออกตัวที่เพชรนิพนธ์ปลายๆนะคะแต่สำหรับทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะขอฟันธงว่ามวยคู่ที่ 7 ของรายการนะคะเพชรส่องแสง JP Power จะชนะเพชรนิพนธ์เพชร 40,000 ค่ะผ่านไป2คู่แล้วนะคะสำหรับทัศนวิจารณ์ดีๆวันนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะสำหรับช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะบริการพรีเมียมครบจบที่เดียวเพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 นะคะเพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะเพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆทัศนวิจารณ์มวยดีๆในแต่ละวันในแต่ละรายการไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะไปต่อกันที่มวยคู่ที่ 8 ของรายการเลยนะคะเป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะคะพิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ค่ะนักชกวัย 30 ปีนะคะจากจังหวัดมหาสารคามซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามนะคะสูง 168 เซนติเมตรชกมวยมา100กว่าไฟต์แล้วนะคะน้ำหนักปล่อยๆ 64 กิโลค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะแพ้คะแนนเพชรชลธารกอดิศักดิ์เมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ค่ะ แพ้คะแนนเพชรชลธารกอดิศักดิ์เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่รังสิตนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ค่ะและล่าสุดนะคะชนะคะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่มหาสารคามชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์นะคะมาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะยอดธงทอแทนไทยพิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซ้อมอยู่ที่ TKD มวยไทยยิมที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ นักชกวัย 20 ปีค่ะ สูง 177 เซนติเมตร ชกมวยมา 80 กว่าไฟต์แล้ว น้ำหนักปล่อยๆ 65 กิโลนะคะ 3 ไฟต์หลังค่ะ แพ้คะแนนเพชรวันชัยวอสังประภัยเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ปัตตานีนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 131 ปอนด์ค่ะ ชนะน็อกยก 3 สมิงดำชออาจรบุญเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะชนะคะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนา เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ค่ะ มาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 8 กันนะคะ เพชรนิรันดร์มวยเก่ามวยแก่แต่ยังแกร่งนะคะ เป็นมวยเปิดเกมเดินเข้าหาเข่าในรัดเหนียวแน่นเหลี่ยมจับในดีมีศอกเสริม ในขณะที่เจ้ายอดธงนะคะมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงปล้ำตีแข็งแกร่งขวางหน้า เหลี่ยมเชิงฉลาดฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวเลยนะคะมวยคู่นี้นะคะประสบการณ์กระดูกอยู่ที่ทางฝั่งของเจ้าเพชรนิรันดร์นะคะความสดสูงยาวได้เปรียบรูปร่างอยู่ทางฝั่งยอดธงนะคะแต่เหลือเวทีไป 8 เดือน อาจมีผลต่อการยืนระยะหรือไม่เราต้องลุ้นกันนะคะเพราะทางฝั่งรุ่นพี่อย่างเพชรนิรันดร์ได้ชกอยู่สม่ำเสมอนะคะแต่การเจอกันไฟนี้พิกัดน้ำหนัก 129 นะคะเป็นน้ำหนักชกของทางเจ้ายอดธงค่ะ แถมได้ใหญ่ ยังไงเนี่ยลูกฝีมือขึ้นมาต้นๆต้องนำไปก่อนแน่นอน ปลายๆค่อยออกตัวกันนะคะ ในทัศนมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่ามวยคู่ที่ 8 ของรายการนะคะยอดธงทอแทนไทย จะชนะเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามค่ะ จากนั้นก็ไปปิดท้ายรายการกันที่มวยคู่ที่ 9 ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการในช่วงที่ 2 นั่นเองนะคะ เป็นการพบกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงค่ะ ดีเซลเล็กเพชรยินดีอาคาเดมี่พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์นะคะ นักชกจากจังหวัดตรังค่ะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่นะคะ วัย 25 ปีสูง 166 เซนติเมตรชกมวยมา100 กว่าไฟต์แล้วน้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลนะคะ 3 ไฟต์หลัง แพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเอกลักษณ์สอสมานกาเมน เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะแพ้คะแนนราชเดช TN มวยไทยเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ค่ะ มาดูคู่ชกทางฝั่งมุมน้ำเงินนะคะ ปืนใหญ่ป๋าโดอยุธยา พิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ค่ะ นักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอหลักบุญที่จังหวัดขอนแก่นนะคะวัย 23 ปีค่ะ สูง 170 เซนติเมตรนะคะ ชกมวยมา 60 กว่าไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ 61 กิโลค่ะ 3 ไฟต์หลังนะคะ ชนะคะแนนสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนนเสาโทออัจฉริยะเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ราชดำเนินนะคะ ชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ค่ะ และล่าสุดนะคะชนะคะแนน 1 เอราวัณเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ราชดำเนินนะคะชกไว้ที่พิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์นะคะ เรามาดูทัศนวิจารณ์ของมวยคู่ที่ 9 นะคะ ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการในช่วงหลังนั่นเองนะคะ ดีเซลเล็กมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้าย เตะขวาออกได้ 2 แข้ง 2 กาดนะคะเข่าในไล่แขนมีศอกเสริม ในขณะที่เจ้าปืนใหญ่มวยซ้ายฝีมือครบเครื่องหลากหลายนอกได้ในดี คู่นี้ประสบการณ์กระดูกการผ่านเบอร์มวยอยู่ที่เจ้าดีเซลเล็กนะคะ แต่ความสดใสร้อนแรงได้เปรียบรูปร่างอยู่ทางฝั่งปืนใหญ่ ดีกรีแชมป์มวยรอบ 5 ดาวเงินล้านนะคะ 3 ไฟต์หลังชนะรวดเลยนะคะแถมชนะตัวดีๆ มาทั้งสิ้นโดยเฉพาะชนะเสาโทก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีเยี่ยมของเจ้าปืนใหญ่นั่นเองนะคะคืนคู่นี้นะคะเจอกันที่เวท 122 มองว่าเป็น เวทน้ำหนักของเจ้าดีเซลเล็กนะคะแต่ทว่าความใหญ่ความสดความหลากหลายกำลังได้ใจกำลังห้าวซ้ายเจอซ้าย วันนี้ซ้ายปืนใหญ่น่าจะทำงานได้ดีกว่าค่ะ ในทัศนะมุมมองของดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนนะคะ ขอฟันธงว่ามวยคู่ที่ 9 ค่ะ ปืนใหญ่ป๋าโดอยุธยานะคะ จะชนะดีเซลเล็กเพชรยินดีอาคาเดมี่ค่ะ ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ 4 คู่ดีๆ ในทัศนวิจารณ์ดีๆ ที่นำมาฝากสมาชิก FC ที่รักทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ช่องทีเด็ดมวยสดโดยเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ บริการพรีเมียมครบจบที่เดียวนะคะ เพียงแอดไลน์เข้าไปที่ @mm98 ค่ะ เพิ่มเพื่อน ID มีแอดนำหน้าตามด้วย mm98 นะคะ เข้ามาเป็นพี่น้องเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับเอาข้อมูลดีๆ ทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ และหากท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้เข้ามาติดตามก็ขอให้กดติดตามกันเข้ามานะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทัศนวิจารณ์มวยดีๆ ในแต่ละวันที่ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนจะนำมาฝากทุกท่านนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายนนะคะ คู่ที่ 4 ค่ะ เด่นผาด่างแดงรถดี จะชนะนิโรธจิตอาสาบางแก้วนะคะ คู่ที่ 7 ค่ะ เพชรส่องแสง JP Power จะชนะเพชรนิพนธ์เพชร40,000ค่ะ คู่ที่ 8 นะคะ ยอดธงทอแทนไทย จะชนะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามค่ะ และคู่ที่ 9 นะคะ ปืนใหญ่พอหลักบุญ จะชนะดีเซลเล็กเพชรยินดีอาคาเดมี่นะคะ ก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ที่ตรงนี้ด้วยเลยนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาชิก FC ทุกท่านนะคะ จงประสบแต่ความโชคดีค่ะ เข้าตัวแพ้ก็ขอให้ได้เงินนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันเซียนเปรี้ยวเมืองคอนค่ะ คงต้องขอกราบลาพี่น้องสมาชิก FC ที่รักทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ